นิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดง กาลครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านที่แสนอบอุ่น มีเด็กหญิงหน้าตาน่ารักนั่งเล่นดูคุณแม่ทำอาหารอยู่ในครัว เพื่อนบ้านทุกคนต่างพากันเรียกเธอว่าหนูน้อยหมวกแดง ตามสีของหมวกที่เธอใส่เป็นประจำ และวันนี้เธอก็ได้รับคำสั่งจากคุณแม่ให้นำอาหารและขนมไปเยี่ยมคุณยาย ซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านข้างๆ ตะกร้านี้ไปส่งให้คุณยายถึงมือนะจ๊ะ แล้วก็รีบไปรีบกลับ อย่าไปเที่ยวเล่นเถลไถลที่ไหนไกล เข้าใจไหม คุณแม่คนสวยกำชับด้วยความเป็นห่วงลูกสาวตัวน้อย ก็ตอบรับและสัญญาแล้วออกจากบ้านไปอย่างร่าเริง ระหว่างทางไปบ้านคุณยายบังเอิญมีหมาป่าเจ้าเล่ห์เดินมาพบกับหนูน้อยหมวกแดง จึงเข้าไปทักทายหวังจับเด็กหญิงทำเป็นอาหารมื้อเย็น สวัสดีจ้าสาวน้อย มาทำอะไรในป่าตรงนี้คนเดียวเหรอจ๊ะ หนูกำลังไปเยี่ยมคุณยายที่บ้านใกล้ๆนี้เองค่ะ หนูน้อยหมวกแดงตอบอย่างเป็นมิตร แต่กลับทำให้เจ้าหมาป่าคิดอุบายหลอกล่อ หวังจับคุณยายของเธอมาเป็นเหยื่อด้วยอีกคน แต่ว่าสาวน้อย เอาตะกร้าเล็กๆไปแค่นี้คุณยายเสียใจแย่เลย ฉันว่าเราไปเก็บดอกไม้สวยๆมาเป็นของขวัญเพิ่มกันเถอะ หมาป่าชักชวนให้หนูน้อยหมวกแดงออกจากเส้นทาง มันจะได้รีบตรงไปจับคุณยายกินก่อน แล้วดักรอหนูน้อยหมวกแดงที่บ้านนั้นเลย โชคไม่ดีที่หนูน้อยหมวกแดงหลงเชื่อคำชวน แล้วหันไปเก็บดอกไม้และเดินเล่นอย่างเพลิดเพลิน จนลืมทั้งเวลาทั้งคำตักเตือนของคุณแม่ไปหมดสิ้น กระทั่งเจ้าหมาป่าเดินทางไปถึงหมู่บ้านข้างๆ แล้วจับตัวคุณยายซ่อนเอาไว้ในตู้ ก่อนนำเสื้อผ้ามาใส่เพื่อปลอมตัวเป็นคุณยายนอนป่วยอยู่บนเตียง รอให้หนูน้อยหมวกแดงมาถึง แล้วจับกินทั้งยายทั้งหลานพร้อมกันทีเดียว เมื่อหนูน้อยหมวกแดงรู้ตัวว่าทำผิดคำสั่งคุณแม่ ก็รีบวิ่งไปหาคุณยายที่บ้านทันที แต่กลับพบว่าคุณยายของเธอนั้นมีท่าทางและหน้าตาแปลกประหลาดไปจากเดิม คุณยายคะ ทำไมคุณยายนอนคลุมโปงด้วยล่ะคะ หนูน้อยถามด้วยความสงสัย ยายเป็นไข้ไม่สบาย ยายเลยหนาวจ้าหลาน หมาป่าดัดเสียงตอบ คุณยายคะ ทำไมเสียงของคุณยายแปลกจังเลยคะ หนูน้อยถามอีกครั้ง ยาย ยายเจ็บคอ ไอหนักมาก เสียงเลยเพี้ยนไปหน่อยจ้ะหลาน หมาป่าตอบพร้อมแกล้งทำเป็นไอคอกแคก ทำให้หนูน้อยหมวกแดงสังเกตเห็นเขี้ยวแหลมในปาก คุณยายคะ ทำไมคุณยายถึงมีเขี้ยวยาวขนาดนั้นล่ะคะ หนูน้อยหมวกแดงถาม แล้วค่อยๆเดินถอยออกมาเพราะเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย ก็เพราะยายมีเขี้ยวไว้จับหลานกินไงล่ะ เจ้าหนูน้อย คราวนี้หมาป่าไม่แสร้งทำตัวใจดีอีกต่อไป พร้อมกระโจนมาตะครุบตัวหนูน้อยหมวกแดงอย่างเกรี้ยวกราด แต่โชคดีที่เสียงกรี๊ดของหนูน้อยดังไปถึงนายพรานหนุ่มสองคนที่ผ่านมาพอดี ปัง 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 เสียงปืนดังขึ้นสามนัด พร้อมกับร่างของหมาป่าดิ้นรนอย่างเจ็บปวด นายพรานหนุ่มบุกเข้ามาช่วยชีวิตหนูน้อยหมวกแดง และพาคุณยายออกจากตู้เสื้อผ้าได้อย่างปลอดภัย หนูน้อยหมวกแดงสารภาพความผิด และขอโทษคุณยายที่ตัวเองทะเลถลายจนได้รับอันตรายกันทั้งคู่ ยายไม่โกรธอะไรหรอกจ้ะ แค่หนูไม่เป็นอะไรก็พอ แต่สัญญากับยายก่อนนะ ว่าจะไม่เชื่อฟังคนแปลกหน้า ไม่เล่นซนจนลืมเวลาแบบนี้อีก หนูน้อยหมวกแดงพยักหน้ารับคำ พอคุณยายเห็นดังนั้นก็ยิ้มรับ แล้วเลี้ยงอาหารมื้ออร่อยให้นายพรานแทนคำขอบคุณ ก่อนทั้งสองจะพาหนูน้อยหมวกแดงกลับสู่อ้อมกอดคุณแม่โดยสวัสดิภาพ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เด็กๆควรมีวินัยในตัวเองและเชื่อฟังคำสั่งสอนรวมถึงคำแนะนำของคุณพ่อคุณแม่ ถ้าได้รับอนุญาตให้ออกไปข้างนอกแล้ว ก็ไม่ควรทะเลถลายไปไหนไกลจนมืดค่ำ ควรกลับบ้านให้ตรงเวลาที่กำหนด ที่สำคัญ ต้องพยายามหลีกเลี่ยงไม่พูดคุยหรือรับของจากคนแปลกหน้าเด็ดขาด